งานเซ็นทรัลเลย
ก็จริงๆเอาจริงๆเลยรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้แบบว่าเป็นตัวแทน ของในวันนี้นะครับผมเซ็นทรัลโรบินสันแบบว่าโปรเจกต์ Love the Earth ดูแลสิ่งแวดล้อมดูแลโลกของเราให้น่าอยู่ยิ่งขึ้น ก็ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีคนร่วมประมูลแบบว่าเยอะมากมายขนาดนี้ครับผมก็ อนุโมทนาบุญสาธุกับทุกคนจริงๆฮะที่ร่วมประมูลนะครับผมก็ขอให้มีความสุขทุกคนครับ
ก็คือแบบบรรยากาศการประมูลนี่ก็คือดุเดือดเลยคิดไหมว่ามันจะไปถึงขนาด
เหมือน Ten Fight Ten นะฮะ
<laughs>
ไม่คิดแต่ก็รู้สึกว่าทุกคนก็แบบว่าตั้งใจแบบร่วมทำบุญด้วยกันอะไรเงี้ยช่วยเหลือกันอะไรเงี้ยครับผม
ในจังหวะที่มันไปถึงแสน feeling ของเรานี่เป็นยังไงเอ่ย
อยากลงไปประมูลด้วย แล้วอยากทำหน้าแบบเฉือนเขาแบบแสนแล้วไง
แต่ยังไงฉันให้มากกว่า
ได้แต่เอาสะดวกฮะทุกคนเอาสะดวก
ครับถามย้อนไปว่าปกติชีวิตประจำวันของพี่ซีอะค่ะก็คือแบบอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมหรือยังไงบ้าง
จะให้ตอบตรงๆแบบ100%มันก็ไม่ใช่เนาะก็
ครับ
เราก็สามารถทำอะไรแบบว่าที่ทำได้ด้วยตัวเองก็ทำครับผมถ้ามีโอกาสแบบว่าร่วมโปรเจกต์แบบปลูกต้นไม้ก็อยากจะปลูกเพราะว่าบ้านผมแบบชอบต้นไม้มากตัวผมเองก็ชอบต้นไม้เหมือนกันแบบชอบมากๆครับผมแล้วก็ที่สำคัญเราต้องแบบแยกขยะมันแบบคนละไม้คนละมือเนาะเพราะว่าประชากร บนโลกมันก็เยอะเราก็แบบช่วยกันคนละไม้คนละมือไอ้สิ่งที่เราสามารถทำได้ใครที่ทำได้แบบ100%ก็จะดีมากจะมอบโลกให้เลย ครับผมก็ร่วมดูแลรักโลกด้วยกันครับ
ถ้างั้นในโอกาสนี้ก็อยากให้เชิญชวนแฟนๆกับแคมเปญนี้ของเซ็นทรัล
ครับผมก็สามารถมาร่วมแคมเปญนี้ได้ทุกวันไม่ใช่แค่วันนี้เพราะว่าโลกอยู่กับคุณในทุกวันนะครับผมก็อย่าลืมรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยแล้วก็ สามารถแบบทำอะไรที่เริ่มต้นจากบ้านเราอย่างเงี้ยเปิดปิดไฟแล้วก็บ้านใครอยากติดโซลาร์เซลล์ก็ได้หรือว่าใช้ถุงแบบ ไม่ใช้ถุงพลาสติกใช้ถุงผ้าในการแบบจ่ายกาดอะไรเงี้ยไปตลาดหรือทำซื้อของครับผมอะไรก็สามารถที่ทำได้ก็ ทำได้เลยครับผมก็มาสนุกกัน
กับแคมเปญนี้
ครับผม
โอเคครับพี่ซีคือหลายคนถามว่าช่วงนี้งานหนักวันนี้
หลายคนถาม ไม่นะผมไม่หนัก
ก็วิ่งงานมานะ
โอ้ยอยากวิ่งอีก
เป็นยังไงบ้างกับแบบ
เพราะนานๆทีวิ่ง แต่ไม่เอาวิ่งทุกวันนะไม่ไหว
<laughs> เป็นยังไงบ้างกับแบบการปกติจะมาเป็นคู่แล้วช่วงนี้แบบออกงานคนเดียว
เป็นไงบ้างก็ถ้าถามไหมก็รู้สึกเหงาๆครับผมแล้วรู้สึกเหงาๆปกติแบบว่ามาอีเวนต์คู่กันอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เขาไปรับจ็อบเพิ่มฮะเขาไปรับจ็อบเพิ่มเขาไปถ่ายหนังอยู่
ความรู้สึก อ๋อ
ใช่ครับผมเขาไปถ่ายหนังอยู่
แล้ววันนี้เองก็เป็นวันเสาร์วันนี้ซีรีส์ของเราก็คือ EP 5 EP 6กำลังเข้มข้นเป็นยังไงบ้างใน
ใช่ครับผม ก็เมื่อกี้ก็อย่างที่บอกทุกคนไปครับผมว่าจะมีเวลาอยู่กันสองคนมากขึ้นเดี๋ยวไปดูกันว่าจะไปทำอะไรบ้างแล้วจะเกิดเรื่องอะไรที่ดีไม่ดีหรือเปล่า
ความเข้มข้นก็คือแบบน่าติดตามเรื่องนี้
น่าติดตามแน่นอนครับผมตอนนี้
มันเดินทางมาถึง EP 5 EP 6 แล้วเนาะ
เฮ้ยเร็วมากเลยอ่ะผมรู้สึกเร็วมากเลยมันแบบมันมี14 EP ใช่ไหมอันนี้ก็ EP แบบ ครึ่งทางแล้วอ่ะจะครึ่งทางแล้วอ่ะเออก็
ใช่
EP 7มีดูในโรงด้วยอยากเห็น react ทุกคนเหมือนกัน
แฟนแฟนแฟนก็คาดหวังว่ามาถึงกลางเรื่องเนี่ยจะมีโอกาสได้แบบ ฟังพี่ซีร้องเพลงประกอบซีรีส์หรือเปล่า มีไหมพอจะมีไหมพี่ซี
ร้องไปแล้ว
ร้องไปแล้ว
ใช่
อืม
แต่ไม่รู้ว่าเขาลง EP ไหนอ่ะ
อ๋อแสดงว่า
ได้ ร้องไปแล้วพอมากเดี๋ยวไว้มีโอกาสเดี๋ยวเอามาร้องที่งานด้วย
ให้แฟน
เอ๊ะหรือว่าต้องร้องวันที่7นี้เนี่ย ยังไม่มีใครบอกเลยไม่หรอก
เออ
ไม่ ยังจำเนื้อไม่ได้เลย
spoil หน่อยได้ไหม spoil หน่อยได้ไหม spoil หน่อยได้ไหม
มีประสาน
ภาษา ให้
แล้วทุกคนก็น่าจะรู้
EP 7ก็คือจะดูกับแฟนคลับใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ติดใจการดูซีรีส์กับแฟนคลับหรือเปล่า
เคยเปิดโรงแบบโดยชรัน สนุกดีฮะเห็นทุกคนได้ดูแล้วก็แบบ reaction กันแล้วมีเสียงกันอะไรเงี้ยสนุกแต่ดูไม่รู้เรื่องนะ หมายถึงว่าผมเก็บรายละเอียดไม่ได้ผมก็ enjoy ไปด้วยก็ต้องมาเก็บรายละเอียด detail ของผมเองอีกทีเวลาดูแล้วดูละเอียดอย่างเงี้ยครับผมเลยชอบแบบดู reaction หรือว่า เขาแบบว่า react ดูอะไรเงี้ย
EP 7นี่มีเปิดขายแล้วหรือว่าเปิดให้แฟนคลับเรียบร้อยแล้วโอเค
เรียบร้อยฮะเรียบร้อยเรียบร้อย เต็มโรงแล้ว
แฟน คอนพี่แอมที่ผ่านมา
ฮะคอนพี่แอมไม่ได้ขึ้นฮะ
ครับก็คือ ครับไม่ได้ขึ้นแต่เป็นกำลังใจแล้วก็แบบน้องน้องนุนิวเองเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีเหมือนกับว่างานนี้อย่างเงี้ยจะมีโอกาสที่แบบว่าเราไปเซอร์ไพรส์อีกไหม
อ๋อครับ ฮะ คอนเสิร์ตหนูเหรอทัวร์เอเชียเหรอ
ใช่ ใช่หลายคนคาดหวังหลายคนคาดหวัง
ไม่มีนะ ไม่คอนเสิร์ตหนูก็เป็นคอนเสิร์ตหนูอะไรเงี้ยไม่น่าจะมี guest แต่ถ้ามีโอกาสไปสักประเทศก็ถือว่าไปพักผ่อน จะดูแลในฐานะ AR ผู้จัดการ
ก็คือแบบว่า ขึ้นคอนไม่แน่แต่ไปดูแลใกล้ชิด
ก็ถ้ามีโอกาสฮะถ้าไม่มีงานก็อยากไปสักครั้งเหมือนกันเพราะโอ้เขาทัวร์หลายที่มาก
อย่างนี้ต้องแบบมีเรียกค่าตัวเพิ่มไหม
ฟรีผมมาฟรี
ไปด้วยใจอย่างนี้หรือเปล่า
ไปด้วยใจไปด้วยใจฮะ
พร้อมดูแลหนู
หนูขอเงินหน่อย
เออ
ถ้าได้ ไม่ได้หรอก เคยขอแล้ว
ถ้าไม่จ่ายเป็นเงินจ่ายเป็นอะไรได้บ้างที่เราจะยักชีพ
ก็คุยกันเล่นๆกัน ถ้าให้จริงเหรอ ก็ไม่ปฏิเสธนะเขาคงมอบเงินเหมือนความรักอ่ะยิ่งให้เยอะก็เหมือนความรักที่ให้มาก
เออแต่ถ้าไม่จ่ายเป็นเงินอยากได้เป็นอะไร
หรือเปล่า ถ้าไม่จ่ายเป็นเงินเอาจริงๆก็ง่ายๆฮะก็เป็นกำลังใจให้กันคุยกันมีสัพเพเหระคุยอะไรกัน ง่ายๆไม่มีอะไรมาก
ก็คือ support กัน
ถ้าให้ซีไปอ่ะซีว่าซีจะไปทำงานในนั้นนิวเต้นไหมประสานเสียงไหม
ใช่ใช่ support กัน ผมน่าจะทำงานพัง <laughs> อย่าเลย
คิดว่าจะทำอะไรอยากทำอะไร
สมมติถ้าทำขึ้น
ใช่ใช่
ใช่
คอนหนูเหรอ
ใช่
ใช่ใช่
โอ้ทำมาเยอะมาก นี่คอนเสิร์ตคู่ยังคิดอยู่เลยจะทำอะไรเนี่ยต้องคิดแล้วเนี่ย ทำอะไรดีทุกคนทำเลย
เออ
มีอะไรที่ยังไม่เคยทำ
เอาดิเอาฟุ้งๆเลย
ฟุ้งๆเลย
เออ
มิวสิกก็ เล่นละครมัน เล่นละคร
ละครเวที
ละครเวที
ละครเวทีเคยเล่นแล้ว ละครคุณธรรม
เออ เอาขอพอดหน่อยค่ะ
พล็อตเรื่อง
เปิดเรื่องต้องเป็นยังไง
มีเด็กคนหนึ่ง
มาแล้วมาแล้ว มันยังไงมันยังไง
เขาไม่รู้ว่า
ว่า
ผิดชอบชั่วดีคืออะไร
ยังไง
แล้วก็มีอีกคนหนึ่ง
ยังไงครับ
ที่ปรงกับชีวิต เจอเด็กคนนี้ ผมว่ามันน่าจะลำบาก ผมว่าเปลี่ยนเวดีกว่า
จุดจบจุดจุดเป็นเวร
แบรนด์นะฮะ ไม่มีอะไรมากเลยคือผมแค่รู้สึก happy มากที่ทุกคนแบบได้ใส่เสื้อผ้าที่เรารู้สึกอยาก present ออกมาไม่ว่าจะเป็นแนวไหนหรืออะไรยังไงเรารู้สึกเห็นคนใส่มาทุกวันนี้ยังเห็นคนใส่คอหนึ่งมาก็รู้สึกแบบปลื้มปริ่มที่แบบว่าเขาอุดหนุนเราอะไรเงี้ยก็จริงๆอยากให้โตมาไงจริงๆถ้าเอาฝันแบบที่เรานั่งเขียนแบบ vision อัตลักษณ์อะไรหลายอย่างคือเราอยาก มันไกลไกลเกินแต่เราก็เขียนเวอร์ไว้ก่อน เราก็แบบว่าตั้งเป็นแฟชั่น street ระดับโลกเงี้ย ฝันให้ไกลไป
ให้ถึง
ให้ถึงครับผม
เออ
ถึงมันไม่ถึงแต่เราฝันให้ไกลมันเขาเรียกว่าอะไรมันอยู่ที่
มันมีแรง
มันมีแรง
มันมีแรงความคิดเราอะไรเงี้ยอย่าไปยอมแพ้ทุกอย่างเจออุปสรรคหมด ทำงานกับสิ่งที่ยากที่สุดผมรู้แล้วว่าอะไร คน
คน จริง
แต่เราก็ต้องแบบว่าเรียนรู้กันไป ทุกอย่างมันมีการปรับเปลี่ยนอะไรเงี้ย พูดถึงแล้วแบบ เปิดรับงานบริษัทได้ไหมแล้วสัมภาษณ์เอง
อ่ะประกาศตรงนี้อ่ะประกาศตรงนี้ประกาศว่า
คิดอยู่ฮะคิดอยู่ ผมว่าจะอยู่ฮะ
ให้พื้นที่ประกาศ
เดี๋ยวไว้เขียน ถ้ามันโตขึ้นถ้ามันไหวอะไรเงี้ยเพราะว่าเราทำหลายอย่างด้วย
ตอนนี้ก็แฟนๆเราเขียนเรซูเม่ไว้เลยนะ
ได้ครับก็ถ้าออกมาแล้วคอลเลคชันใหม่ก็ฝากติดตามเรื่อยๆด้วยครับผมก็จะทำให้ เป็นเขาเรียกอะไรให้เป็นแบบ ที่ชอบมากขึ้น อันเก่าไม่ได้ไม่ชอบนะเราชอบแต่เรารู้สึกว่าเหมือนเราไม่ชัดเจน ในบางอย่างเรารู้สึกว่าแบรนด์มันก็เหมือน แบรนด์สินค้ามันก็เหมือนแบบ คู่รักอะ คู่เราอะอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าอยากจะแบบดูแลทุกอย่างให้มันดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นภาพเบื้องหลังเบื้องหน้าหรือการ service อะไรเงี้ย เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเป็นคนชอบซื้อของก็อยากซื้อของที่มีคุณภาพหรือว่าการดูแลที่ทั่วถึงอะไรเงี้ยมันก็ปรับเปลี่ยนหลังบ้านไปเรื่อยๆ
โอเคครับผม
ครับผม
อันนี้ค่ะ หนึ่งสองสามโอเคครับขอบคุณครับ
ครับผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไล่มาเลยอันนี้เอาอันนี้ก่อนแล้วกัน ตึ๊บ